การที่เราให้กำลังใจดาราที่เขาติดโควิดทั้งที่จริงๆเขาอาจจะเป็นบ่อเกิดที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมหาศาลแบบนี้เราสามารถทำได้หรือเปล่าหรือเท่ากับเรากำลังสนับสนุนคนที่ทำผิดอยู่
ลงมือสู้โกงโดย HAND Social Enterprise Podcast ที่จะพาทุกคนสู้โกงไปด้วยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ลงมือสู้โกงของเรานะครับอยู่กับสถานการณ์โควิด -19 นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นอภิสิทธิ์ชนก็ได้ยกบทความที่ชื่อว่ากำลังใจที่มีให้อภิสิทธิ์ชนกับบ่อเกิดคอร์รัปชันที่เขียนขึ้นโดยนรพัฒน์นาคยศหรือก็คือก๊อฟเองเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะมาชวนคุยแบบนี้แล้วกันนะครับว่าด้วยตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์นี้เนาะแล้วเรามักจะได้ยินหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับอภิสิทธิ์ชนหรือพูดง่ายๆก็คือนักการเมืองดาราศิลปินหรือว่ารวมไปถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆหรือแขนงต่างๆเนาะเน็ตไอดอลอะไรนับหมดเพราะว่าเขามีชื่อเสียงในเฉพาะกลุ่มของเขาและกลุ่มคนเหล่านี้แหละที่มักจะถูกตั้งข้อสังเกตในหลายๆครั้งว่าเฮ้ยเขาได้อะไรที่มันมากกว่าประชาชนคนทั่วไปหรือเปล่าตั้งแต่การได้รับตรวจเชื้อโควิด -19 เนาะบางคนประชาชนทั่วไปอาจจะเอ๊ะไม่เห็นได้ตรวจเลยได้ตรวจยากจังทำไมพอดาราติดเชื้อหรือดาราสุ่มเสี่ยงแล้วอุ๊ยรู้เร็วจังได้ตรวจไวจังหรือแม้กระทั่งดาราบางคนที่เขาได้รับวัคซีนจากภาครัฐก่อนประชาชนเนาะเพื่อไปเป็นกระบอกเสียงที่แบบเอ้ยพอฉีดซีโนแวคแล้วแบบเอ้ยมันดีนะวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่ได้ฉีดก่อนอะไรก็ว่าไปซึ่งก็เป็นเสียงกลด่าหรือว่าเป็นเสียงที่ตั้งข้อสังเกตมานะครับว่าเฮ้ยถูกแล้วหรอประชาชนคนทั่วไปยังไม่ได้ฉีดเลยแล้วเนี่ยคุณมาเชิญชวนอ่ะโอเคฉันอยากจะฉีดแต่ มันไม่เห็นมีให้ฉันฉีดจริงๆเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับผมว่าคนทั่วไปยังไม่ได้รับการจัดสรรได้แบบทั่วถึงหรือครอบคลุมด้วยซ้ำแต่คุณกลับเอาไปทำอะไรที่คนที่มีชื่อเสียงเขาได้รับสิทธิ์ในแบบที่เอ๊ะประชาชนไม่เห็นจะได้ประโยชน์กับสิ่งสิ่งนี้เลยด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งบางคนพอดาราเนาะได้รับการตรวจแล้วว่าเฮ้ยติดเชื้อดันมีเตียงในทันทีครับ ง่ายดายมากประชาชนคนทั่วไปแค่จะตรวจก็ยากอยู่แล้ว แล้วพอบางทีรู้แล้วแหละว่าเป็นแบบมีอาการอะไรต่างๆชัดเจน แต่ก็ไม่สามารถหาเตียงได้ด้วยซ้ำมันก็เป็นความเหลื่อมล้ำอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ไปจนถึงกรณีที่ว่าพอสมมุติว่าดาราไปทำผิดมาปุ๊บติดเชื้อมาปั๊บทำคนอื่นเดือดร้อนปี๊บเกิดอะไรขึ้น เขาก็มักจะได้รับกำลังใจว่าเฮ้ยสู้ๆนะอุ้ยหายไวๆนะซึ่งการให้กำลังใจจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานของมนุษย์เนาะว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรามีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราก็อยากจะให้กำลังใจคนคนนั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นน่ะถูกตัดสินจากสังคมหรือจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าเฮ้ยการกระทำของเขามันผิดนะแล้วการให้กำลังใจแบบเนี้ยมันถือว่าผิดหรือเปล่าหรือว่ามันถูกเทียบเคียงได้ว่าเฮ้ยแล้วคุณให้กำลังใจอาชญากรได้ปะล่ะอาชญากรเนี่ยไปฆ่าคนตายมาหรือว่าเขาไป ปล้นชิงทรัพย์อะไรมาแล้วเราแบบเอ้ย สู้ๆนะเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วมันสามารถเทียบเคียงกันแบบนั้นได้เลยหรือเปล่าหรือว่าในหลายๆครั้งเนาะที่มันมีข่าวเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด -19 ของกลุ่มแรงงานโดยเฉพาะเป็นแรงงานข้ามชาติหรือแรงงานต่างประเทศเนี่ยนะครับก็มักจะมีคอมเมนต์หลายต่อหลายคอมเมนต์มากและบางคนด่ากันแบบโอ้โหจนแทบจะไม่เห็นเขาเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งด้วยซ้ำซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่ทันรู้ด้วยซ้ำในบางทีเนาะว่าเฮ้ยบุคคลคนนั้นหรือคนคนนั้นเนี่ยเขาติดโควิดมาได้ยังไงที่เป็นคลัสเตอร์แรงงานหรือว่าเฮ้ยเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือว่าเขาไปในพื้นที่เสี่ยงถ้าเกิดว่าดูตามสถานที่ที่เขาไปเนาะแล้วก็ไปว่าเขาละแต่จริงๆแล้วเรารู้ทั้งหมดแล้วหรือยังอ่ะหรือเรารู้จริงๆหรือเปล่าว่าเขาติดมาจากอะไรบางทีอ่ะเขาอาจจะไปติดจากการที่ไปเดินสวนกับคนที่ติดเชื้อมาก็ได้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ติดจากการทำงานของเขาก็ได้อันนี้คือมันเหตุผลหลากหลายมากเนาะมันร้อยแปดพันเก้าอ่ะหรือบางทีเขาอาจจะไปที่ที่เดียวกับคนที่ติดเชื้อเขาจะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นว่าสภาวะสังคมหรือสภาวะชีวิตของเขาที่เขาอยู่ณตอนนั้นน่ะมันไม่เอื้อให้เขาสามารถอยู่รอดได้ในสังคมนี้เท่าไหร่นักเพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกคนไม่ได้มีสายป่านที่ยาวพอในการที่จะอยู่กับบ้านเฉยๆและสั่ง Delivery มากินได้ทุกๆวันในแบบที่จะอยู่รอดไปได้เรื่อยๆหรือไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถ work from home ได้ปัจจัยชีวิตของคนเรามันมีหลากหลายมากเราไม่ได้มีแต่ชนชั้นกลางหรือชนชั้นอีลิทอย่างเดียวดังนั้นแล้วการจะไปแปะป้ายว่าเฮ้ยเนี่ยเขาทำผิดเขาทำตัวเองให้ติดเชื้อหรือว่าคุณตั้งใจติดเชื้อหรือเปล่าแล้วแบบด่าทอไปอย่างไร้ความเห็นอกเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์มันก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีเสมอไปในทางกลับกันเรามักจะไม่ค่อยเจอเนาะการที่คนจะไปให้กำลังใจกับกลุ่มแรงงานตามข่าวต่างๆว่าเอ้ยสู้ๆนะขอให้หายไวๆนะดังนั้นอัตราส่วนตรงนี้มันจะเป็นอัตราส่วนที่เราจะเจอได้ทั่วไปกับ2กลุ่มนี้หลักๆพอทีนี้เราหันมามองนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนที่เป็นดาราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงมักจะได้รับการให้กำลังใจมากกว่าพอเรามาดูเรื่องของกรอบของความสัมพันธ์นี้เนาะเราก็จะเจอว่าอ๋อเพราะว่าเรารู้จักดาราไงเขาหน้าตาแบบนี้เขาเป็นคนแบบนี้เขามีบุคลิกแบบนี้แหละเราก็เลยเห็นภาพเขาชัดเราก็จะเชื่อมโยงกับเขาได้แต่พอลองไปดูกลุ่มแรงงานเราไม่รู้จักชื่อเขาเราไม่รู้จักหน้าเขาหรือแม้แต่เราเห็นชื่อหรือเห็นตัวย่ออะไรก็ตามแต่เราก็จะเชื่อมโยงได้ยากมากว่าเฮ้ยเขาเป็นใครกันแน่เรานึกภาพคนคนนั้นไม่ออกเลยดังนั้นเราก็เลยมักกล้าที่จะใช้บรรทัดฐานส่วนตนของเราหรือว่า personal norm ของเราเนาะในการที่จะตัดสินคนคนนั้นได้อย่างเต็มที่ทันทีพร้อมด่าทออย่างไม่รีรอด้วยเหตุผลที่ว่าก็ทำผิดอะทำผิดก็คือทำผิดหรือเปล่าทำผิดก็ต้องโดนด่าสิถูกไหมแต่พอกลับมาดูที่บุคคลที่มีชื่อเสียงเราก็จะเจอว่าอ๋อ ทำผิดแหละ แต่ มันก็อาจจะไม่ได้ผิดขนาดนั้นมั้งเราก็ให้กำลังใจได้แหละ ดังนั้นแล้วเห็นความต่างของการใช้บรรทัดฐานของเราในตอนนี้ไหมครับว่าคนที่เราไม่รู้จักไม่เชื่อมโยงเราจะใช้บรรทัดฐานของเราได้อย่างเต็มที่ผิดคือผิดแต่พอเป็นคนใกล้ตัวหรือกลุ่มคนที่เราเชื่อมโยงได้ง่าย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าก็ผิดแหละแต่ก็ ก็ครั้งหน้าก็อย่าทำอีกละกันอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปใช่ไหมเนี่ยแหละครับเป็นจุดสำคัญในการที่พอเรารู้สึกเชื่อมโยงมากหรือเชื่อมโยงน้อยกับบุคคลนั้นเรามักจะมีการใช้บรรทัดฐานในแบบที่แตกต่างกันโดยเฉพาะในตอนนี้เนาะมันจะมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำภายใต้สถานะทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในประเทศไทยของเรานะตอนนี้มันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าบรรทัดฐานในการที่เราจะใช้กับ2กลุ่มนี้มันยิ่งแตกต่างกันมากขึ้นทีนี้พอกลับมาดูที่การคอร์รัปชันหรือเรื่องคอร์รัปชันเมื่อกี้แหละครับที่เราพูดถึงที่มันดูจะไม่ได้เชื่อมโยงกับการคอร์รัปชันแต่อย่างใดแต่จริงๆแล้วมันเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญเลยครับมันเป็นบ่อเกิดแห่งการเกิดคอร์รัปชันหลายๆครั้งเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้ก็ขอหยิบยกงานวิจัยการตลาดต้านโกงภายใต้โครงการวิจัยการตลาดเชิงประยุกต์สำหรับกระตุ้นและจำแนกกลุ่มประชากรที่มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับการต้านคอร์รัปชันมาพูดถึงด้วยนะครับทางผู้วิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้วิจัยออกมาแล้วเนาะว่าเฮ้ยการที่คุณจะต่อต้านคอร์รัปชันมากหรือต่อต้านคอร์รัปชันน้อยการมีบรรทัดฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะทุกคนเนาะจะมีบรรทัดฐานชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าทำแบบนี้ผิดถ้าทำน้อยกว่านี้ก็ไม่ผิดนี่หรือทำมากกว่านี้ไม่ได้ละอันนี้คือผิดมากๆละแต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่เรามีการลดบรรทัดฐานตัวเองลงเพราะเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะสัมพันธ์กับปัญหาคอร์รัปชันในไทยที่เรื้อรังมาจากเรื่องของเส้นสายและความสัมพันธ์เนาะอย่างเรื่องของการใช้เส้นสายในการฝากเข้าเรียนที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือว่าการใช้เส้นสายในการเข้าทำงานทำให้ได้บุคลากรที่ไม่มีคุณภาพเนาะหรือการใช้เส้นสายในการที่เอื้อประโยชน์ในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐด้วยวิธีที่ไม่เป็นธรรมจนทำให้ภาษีประชาชนอย่างเราที่หมุนเวียนในระบบกลายออกมาเป็นผลงานที่ไร้คุณภาพและก็ละลายไปกับการพัฒนาประเทศอย่างไร้ประโยชน์ในที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยแหละครับปัญหาคอร์รัปชันที่มันเรื้อรังในประเทศไทยตอนนี้ถ้าเราลองกลับมามองที่ตัวเราจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การที่เรามองเรื่องต่างๆละไม่ว่ามันจะผิดจะถูกหรือว่าเราไปเสพดราม่าอะไรมาก็ตามแต่เนาะถ้าเรามีบรรทัดฐานที่ไม่เท่ากันในการมองเรื่องราวแต่ละเรื่องมันก็เป็นบ่อเกิดคอร์รัปชันดีๆเนี่ยแหละครับแล้วทีนี้พอบางคนสงสัยนะว่าเอ้าแล้วเราจะให้กำลังใจเขาไม่ได้เลยเหรอแต่ฉันก็อยากจะให้กำลังใจเขานะในมุมกอล์ฟเนาะก็จะบอกว่าให้กำลังใจได้ให้กำลังใจไปเถอะครับเพราะการให้กำลังใจมันก็อาจจะกำลังบ่งบอกได้เหมือนกันนะครับว่าเรากำลังมองมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริงๆอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้เราก็ต้องอย่ามองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไปเช่นกันนะครับว่าแล้วเขาทำผิดหรือเปล่าถ้ามองตามมาตรฐานของเราแบบเต็มที่แน่นอนครับว่าผิดก็คือผิดดังนั้นวิธีการไปต่อของเราก็คือถ้ามันผิดใช่ไหมเราก็อาจจะเข้าไปตักเตือนเขาอย่างจริงใจ พร้อมกับการให้กำลังใจในแบบที่เพื่อนมนุษย์พึงจะทำต่อกันเนาะเพราะว่าก็ต้องอย่าลืมว่าใครก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ทั้งนั้นเพียงแค่เราบอกเขาตรงๆว่าเขาผิดอย่างนี้นะหรือว่าเขาไม่ควรจะทำแบบนี้หรือเขาควรจะทำแบบไหนในบรรทัดฐานของเราและก็ให้กำลังใจเขาไปเพื่อที่จะให้เขาได้ไปต่อได้ดังนั้นแล้วเนี่ยแหละครับมันจะมีมิติที่หลากหลายมากในการที่เราจะมองแล้วก็แสดงออกไปเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเรายังมีการปรับลดปรับเพิ่มบรรทัดฐานของเราในแต่ละเรื่องราวนั่นอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่แสดงถึงบ่อเกิดคอร์รัปชันในตัวคุณได้แล้วเช่นเดียวกันครับ
ลงมือสู้โกง สนับสนุนโดย กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานปปช.